วันนี้นะครับก็มีนักเรียนนะครับมาเรียนแต่งหน้าถึง 2 คนนะครับ ก็วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบ smoky eye นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นทักษะที่สาวๆหลายคนบอกว่าอยากเรียนให้เป็นนะครับ อยากแต่งเป็นแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากที่จะลองฝึกลองทำเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแบบว่า ตัวต่อตัวนะครับ สอนแบบทีละขั้นตอนนะครับ ทีละช้าๆเลยนะครับ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็จะแบบว่า ทำใหม่นะครับทำใหม่ซ้ำๆจนเป็นนะครับโอเค ตอนนี้ก็ สาวๆกำลังบอกว่าเรียนแต่งหน้ากันอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ แต่งยากไหมครับ
ยากค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการแบบว่าลงตากันอยู่เนาะวันนี้สอนแบบ smoky eyes นะครับ ตอนนี้กำลัง เขียนอายไลเนอร์กันนะครับ สอนแต่งตาแบบ smoky เนาะ ตอนนี้เป็นเทคนิคการลง ใช้อายแชโดว์เนาะเขียนเส้น liner แบบฟุ้งๆนะครับ ข้างล่าง นักเรียนต้องใช้สมาธิกันนิดนึง คนนี้กำลังบอกว่า เคร่งเครียดกับการติดขนตาปลอมนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนของการแบบลงรองพื้นกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเทคนิค พิเศษ ตอนนี้หางตาเริ่มสวยละ ค่อนข้างต้องใช้ทักษะนิดนึง อีกฝั่งกำลังแบบตั้งหน้าตั้งตากับการติดขนตานะครับ ครับนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ได้เรียนรู้เทคนิคต่าง
ก็ดีค่ะ
ๆ ยากเลยใช่ไหมครับ
ยากมากเพราะปกติไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้วแต่งหน้าไม่เป็น
ก็วันนี้ก็เป็นลุคแบบ smoky eye เนาะ ก็เสร็จแล้วลุคนี้ก็เดี๋ยวเราจะเรียนกันอีกลุคหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ smoky eye แบบเอาไว้ไป งานกลางคืนได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันนี้แบบพอจะแต่งได้ไหมครับ หมายถึงว่าเทคนิคต่างๆที่ใช้
น่าจะพอแต่งได้ ดูแบบเทียบกับคราวที่แล้วดูแต่งได้ดีกว่าคราวที่แล้ว
โอเคขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ลุคนี้แต่ง
รู้สึกดีขึ้นค่ะ
เนาะ
ลุคที่แล้ว
ก็วันนี้ก็จะแต่งแบบตาชัดเจนมากขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นไงบ้างครับวันนี้แบบว่าเทคนิคต่างๆ สามารถแบบพอจะทำตามได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะก็พอลองทำดูแล้วมันก็โอเคพอทำได้ค่ะแล้วก็ รู้สึกมันก็ มันพอทำกับพี่แล้วก็ไม่ได้ยากแบบว่ามันก็ดูง่ายขึ้นกว่าทำเอง
อันนี้ก็จะเป็นแบบตาสำหรับแบบจะเป็น smoky หน่อยเนาะแล้วก็ เหมาะสำหรับแบบกลางคืนงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ต้องการแบบว่าให้ตาชัดนะครับ อันนี้จะเป็นลุคแบบปากแดงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบลุค ดูแกลมๆหน่อยนะครับมองกล้องหน่อยครับ สวย ก็จะ ติดขนตา2ชั้นเลยนะครับสำหรับออกงาน เราเปลี่ยนสีลิปนะครับ ก็เหมาะสำหรับการไปออกงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆสังเกตดูที่ตาครับ ตาจะโตขึ้น ตาจะโตขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าเราใช้เทคนิคการติดขนตาเนาะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จลุคปากแดงไปแล้วเย่ยากไหมครับ
ยากค่ะ ยากกว่าเขียนตา
<laughs> เนาะเพราะว่าเป็นคนปากเล็กถูกไหมแล้วก็
ใช่
วันนี้ลุคปากแดงเราก็จะแต่งตาแบบซอฟต์นะครับแต่งตาแบบ เบาๆเนาะแล้วก็มาเน้นที่ปากนะครับซึ่งปากเนี่ยต้องวาด เชฟปากขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ
กี่รอบครับปาก เช็ดอยู่
สามสี่รอบเลยค่ะ
เนาะโอเคนี่ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะครับ
กว่าจะได้
จะเป็น glitter นะครับ
ยาวไปไหมคะ
ตอนนี้นะครับเรา ให้นักเรียนฝึกเขียน liner แบบวินเทจนะครับ ฝั่งนี้ ผมเขียนให้เป็นตัวอย่างไปเนาะ ฝั่งนี้นักเรียนต้องเขียนเอง